สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ มาดูว่าคลิปนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องอะไรนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดูดาวนะคะ เขียนชื่อดาวที่อยู่บนท้องฟ้า คนละสามชื่อนะคะ เขียนชื่อดาวที่อยู่บนท้องฟ้าคนละสามชื่อนะคะ ดาวอะไรบ้างนะ อ่า ข้อมูลนี้นะคะ คุณครูได้สอบถามจากครูหญิงมาแล้วนะคะ ว่านักเรียนได้เรียนเรื่อง อ่า กลุ่มดาว กลุ่มดาวนะคะ มาแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเขียนบอกคุณครูมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนสื่อสาร โดยใช้คำได้ถูกต้องชัดเจนและเหมาะสมนั่นเองนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปนะคะ ว่าเราจะเรียนเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ นักเรียนมีวิธีใดบ้างที่จะทำให้คุณแม่ซื้อโทรศัพท์ให้ นักเรียนมีวิธีใดบ้างนะคะ ที่จะทำให้คุณแม่ ใจอ่อนแล้วซื้อโทรศัพท์ให้นะคะ มีวิธีใดบ้างนะ แต่ละคนนั้นนะคะ มีวิธี พูด โน้มน้าวใจให้คุณแม่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ อย่าลืมเขียนมาเล่าให้คุณครูฟังนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ ไปดูว่าจะมีหลักการในการช่วยให้เรียนเขียนโน้มน้าวใจได้อย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปดิรัตดาศรีบุรินทร์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะคะ เรื่องงานเขียนประเภทโน้มน้าวใจค่ะ เรามาดูกันที่ความหมายนะคะ การโน้มน้าวใจค่ะ คือการทำให้ผู้รับสารเปลี่ยนแปลงความคิด ทัศนคติ ความเชื่อ และค่านิยมต่างๆ ให้คล้อยตามความคิดของผู้ส่งสารนั่นเองค่ะ การเขียนโน้มน้าวใจนะคะ ก็คือการเขียนที่ต้องการให้ผู้อ่าน เปลี่ยนแปลงความคิด ทัศนคติความเชื่อ และค่านิยมต่างๆ ให้คล้อยตามความคิดของผู้เขียนค่ะ งานเขียนประเภทชักจูงโน้มน้าวใจนะคะ มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้อ่านค่ะ เปลี่ยนความคิดความเชื่อ ทัศนคติ รวมถึงพฤติกรรมนั้นๆค่ะ ให้ตรงกับผู้เขียนค่ะ โดยเราอาจจะแบ่งงานเขียนประเภทชักจูงโน้มน้าวใจค่ะ ได้เป็นสามรูปแบบนะคะ ก็คือคำเชิญชวน คำโฆษณาสินค้า และคำโฆษณาชวนเชื่อค่ะ โดยมีลักษณะการใช้ภาษาที่นุ่มนวลค่ะ แต่จะไม่ค่อยสมเหตุสมผลค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การเขียนให้บริจาคเงินเพื่อสาธารณกุศลนะคะ เป็นต้นค่ะ การเขียนโน้มน้าวใจอาจจะปรากฏอยู่ในรูปของโฆษณาค่ะ การหาเสียงนะคะ เลือกตั้ง และการเชิญชวนก็ได้ค่ะ โดยรูปแบบงานเขียนประเภทชักจูงโน้มน้าวใจนะคะ แบ่งได้เป็นสามรูปแบบดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือคำเชิญชวนค่ะ เป็นข้อความเสนอแนะให้ร่วมกันทำอะไรอย่างหนึ่งนะคะ โดยมีการกล่าวถึงจุดประสงค์ รวมถึงวิธีปฏิบัติที่ชัดเจนค่ะ เช่น เชิญชวนให้ร่วมทำบุญ เป็นต้นค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ ก็คือคำโฆษณาสินค้านั่นเอง หรือโฆษณาบริการนะคะ เป็นข้อความที่ชี้ให้เห็นว่าสินค้าหรือบริการของตนนะคะ สามารถสนองความต้องการของผู้รับสารได้ โดยใช้ประโยคสั้นๆ แต่เป็นถ้อยคำที่มักจะสะดุดหูนะคะ แต่จะขาดความสมเหตุสมผลนะคะ ที่ถูกต้องทางหลักวิชาการค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ ก็คือคำโฆษณาชวนเชื่อค่ะ เป็นข้อความที่มุ่งเปลี่ยนทัศนคติของคนจำนวนมากค่ะ ให้มีอุดมการณ์หรือแนวคิดบางอย่าง โดยใช้เหตุผลเพียงด้านเดียวนะคะ โดยคำโฆษณาชวนเชื่อนี้นะคะ มักจะเป็นเครื่องมือรณรงค์ทางการเมือง แต่ก็อาจจะทำด้วยเจตนาที่ดีก็ได้นะคะ อย่างเช่น การรณรงค์ทางด้านสาธารณสุขค่ะ ต่อไปเป็นหลักการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ มีดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง การวิเคราะห์ผู้อ่านค่ะ เราต้องวิเคราะห์นะคะว่าผู้อ่านเป็นใคร มีสถานะ เช่น เพศ วัย การศึกษา อาชีพ ฐานะทางเศรษฐกิจและสังคม จะช่วยให้นำเสนอได้อย่างเหมาะสมค่ะ สองนะคะ การใช้หลักจิตวิทยาค่ะ โดยผู้เขียนจะต้องเข้าใจธรรมชาติ ความสนใจ และความต้องการของผู้อ่านค่ะ สามนะคะ การใช้เหตุผลต้องมีความน่าเชื่อถือและสามารถปฏิบัติได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การใช้ภาษาจะต้องเป็นภาษาที่ไม่บังคับ เป็นไปในเชิงแนะนำ ขอร้อง และเร้าความรู้สึกของผู้อ่านค่ะ ผู้เขียนจึงต้องรู้จักเลือกถ้อยคำที่สื่อความหมายได้ชัดเจน กระชับ ก่อให้เกิดภาพพจน์ กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก อาจจะเป็นคำคล้องจองอย่างเช่นคำขวัญก็ได้ค่ะ ตัวอย่างการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ โรงเรียนเราจะสะอาด ถ้าทุกคนช่วยกวาดและถู หนังสือคือประทีปส่องทาง ให้ความสว่างสร้างปัญญา ค่ะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ ดี แอล ที วี ค่ะ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ และเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญาค่ะ ดอท คอม ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ หนังสือเรียนวิชาภาษาไทยพื้นฐานค่ะ เล่มภาษาพาทีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปการสอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจ นักเรียนพอจะทราบวิธีการเขียนหลักวิธีการเขียนโน้มน้าวใจมาบ้างแล้วนะคะ ดูจากคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ การโน้มน้าวใจคืออะไรนะคะ การโน้มน้าวใจคือการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อการกระทำทัศนคติของผู้อื่นให้เกิดความคล้อยตามด้วยวิธีที่เหมาะสมทำให้บุคคลนั้นเกิดการยอมรับแล้วทำตามในสิ่งที่ผู้โน้มน้าวต้องการนะคะอะอย่างที่คุณครูได้ถามนักเรียนไปตอนต้นว่านักเรียนมีวิธีการใดที่จะทำให้คุณแม่ซื้อโทรศัพท์ให้ค่ะก็คือการพูดหรือการเขียนโน้มน้าวใจให้คุณแม่ซื้อโทรศัพท์ให้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หลักการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ หนึ่ง การวิเคราะห์ผู้อ่านนะคะ ผู้เขียนต้องวิเคราะห์ว่าผู้อ่านมีลักษณะอย่างไร เช่น เพศ อายุ อาชีพ การวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้จะทำให้ผู้เขียนสามารถกำหนดเนื้อหาและวิธีนำเสนอได้อย่างเหมาะสม เช่น การใช้คำพูดที่เน้นความปลอดภัย เมื่อต้องการโฆษณาของใช้เด็กอ่อนนั่นเองนะคะ สอง การใช้หลักจิตวิทยา ผู้เขียนต้องใช้หลักจิตวิทยาเป็นตัวช่วยในการเขียนโน้มน้าวใจ ผู้เขียนต้องทำความเข้าใจ ความสนใจ และความต้องการของผู้อ่านว่าจะไปในทิศทางใด เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการเขียนโน้มน้าวใจ ใช้ความสนใจเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณนะคะ สาม นะคะ สาม การให้เหตุผลนะคะ ผู้เขียนต้องพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนการตัดสินใจของผู้อ่าน เป็นการเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจของผู้อ่าน เช่น เหตุผลที่ผู้อ่านต้องซื้อสินค้าของคุณเพราะอะไร สินค้าของคุณมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นอย่างไรนะคะ อ่า สี่นะคะ การใช้ภาษา ภาษาที่ใช้ในการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ เป็นความเป็นภาษาที่เร้าอารมณ์และความรู้สึกของผู้อ่าน กระตุ้นให้ผู้อ่านรู้สึกอยากซื้อสินค้าของคุณ ภาษาที่น่าสนใจจะทำให้สินค้าของคุณน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ การให้เหตุผลนะคะ ยกเหตุมาประกอบการตัดสินใจของผู้อ่าน ให้ผู้อ่านเห็นภาพว่าทำไมต้องเลือกซื้อสินค้าหรือบริการของคุณ เช่นนะคะ หากคุณกำลังมีปัญหากับความอ้วน มาออกกำลังกายไปกับเราสิ เพราะความอ้วนเป็นบ่อกเกิดของโรคภัยอีกมากมายนะคะ นี่คือการเขียนโน้มน้าวใจให้คนที่อ้วนหันมาออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การบอกวิธีนะคะ เขียนเพื่อบอกวิธีการใช้งานไปในตัว เหมาะกับสินค้าที่ใช้ยากนะคะ เช่น แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก เพียงใช้เจลใบบัวบก ทาบริเวณแผลเบาๆ จะช่วยบรรเทาอาการแสบร้อน และป้องกันการติดเชื้ออย่างเห็นผลนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อความแบบมีพยานนะคะ กล่าวถึงบุคคลที่สามที่เชื่อถือได้ และใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้อ่าน เช่นนะคะ หากคุณอยากมีเส้นผมที่สวยเหมือนจุดๆๆ เลือกแชมพูอัญชันสิคะ เพื่อผมที่สวยเงางามตั้งแต่โคนจรดปลาย นี่คือการจุดๆๆนี้หมายถึงอาจจะเป็นชมพู่อารยา หรืออ้ำพัชราภา ยาย่าอุรัสยา คิมเบอรี่ หรืออาจจะเป็นลิซ่าอ่าอันนี้ก็ใครก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อความแบบพรรณนานะคะ บอกถึงลักษณะของสินค้าอย่างละเอียด เน้นการให้ข้อมูลของสินค้านะคะ เช่น แชมพูสระผมออร์แกนิก ทำจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดจากมะกรูด ที่ปลูกแบบปลอดสารพิษ น้ำมันหอมระเหยจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะ นี่เป็นการพรรณนาของการใช้แชมพูนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนทำใบงานเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ ไปดูว่าคุณครูจะให้เรียนเขียนโน้มน้าวใจเกี่ยวกับสินค้าอะไรนะคะ อ่านะคะ ใบงานเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจนะคะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนโน้มน้าวใจจากหัวข้อ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะ อ่า นี่คือตัวอย่างสินค้านะคะ ตอนนี้ให้เรียนสมมุติว่าตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะ มาดูว่านักเรียนจะ เขียนโน้มน้าวใจให้ ผู้คนหรือประชาชนหรือใครก็แล้วแต่ มาซื้อสินค้าของนักเรียนอย่างไรนะคะอ่ะ ไม่ต้องใครที่ไหนก็ได้อ่ะเป็นครูกุ๊กนี่แหละอ่ะนักเรียนจะเขียนอย่างไรให้ครูกุ๊กซื้อสินค้าของนักเรียนอ่ะ นี่คือสินค้าของนักเรียนนะเจ้าของแบรนด์นะคะ อ่านักเรียนตอนนี้เนี่ยมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ จะเขียนโน้มน้าวใจอย่างไรให้ครูกุ๊กเนี่ยซื้อสินค้าของนักเรียนนั่นเองนะคะ อันนี้คือการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ หัวข้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพนะคะนักเรียนอาจจะเขียนเป็นข้อๆหรืออาจจะเขียนเป็นความเรียงเหมือนตัวอย่างที่ผ่านมาที่คุณครูอธิบายให้เรียนฟังก็ได้นะคะ เขียน จะเขียนสามบรรทัดหรือเขียนยังไงก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะเขียนอย่างไรให้ครูกุ๊กซื้อสินค้าตัวนั้นนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะ reflective thinking นะคะบอกหนึ่งสิ่งที่เรียนได้รับจากการเรียนเรื่องการเขียนโน้มน้าวใจนะคะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูมานะคะว่าเรียนได้รับอะไรบ้างนะคะ นักเรียนอาจจะได้รับไม่เหมือนกันนะคะอ่า ต่อไปนะคะอ่าถึงเวลาแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆที่นำมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่เข้ามาเรียนเข้ามาฟังคุณครูอธิบายนะคะ เจอกับคุณครูใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูต้องไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
รัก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  รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ ร้อนแรงแดดส่องแสงอาทิตย์ส่อง